ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราปลูกทุเรียนไว้ อ่า ตัวนี้เป็นหมอนทอง อันนี้ทุเรียนบ้าน อันนี้ทุเรียนบ้าน สามต้นรวมกันอยู่ที่เดียวกัน เราปลูกต้นทุเรียนบ้านไว้ข้างๆ เพื่อที่เราจะเอามา อ่า เสริมขาเข้ากับหมอนทองต้นนี้ แต่ปรากฏว่าต้นทุเรียนบ้านที่เราเอามาปลูกไว้พร้อมกันนั้นต้นทุเรียนบ้านเขาสูงใหญ่ เรา อ่า ไม่สามารถที่จะเอาทาบใส่กันได้ เนื่องจากว่าเนื้อเยื่อมันแก่แล้ว เราจึงตัดสินใจมาตัดตรงนี้นะครับ เราตัดไปไปได้ประมาณสัก ยี่สิบ วัน อ่ามาดูครับตอนนี้ ปรากฏว่าณขณะนี้ครับ ตรงบริเวณที่เราตัดนี้เขาก็แห้งแล้ว แต่ว่ามันจะเกิดกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่ ชดเชยก็คือกิ่งนี้ กิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับ อ่า เราก็จะปล่อยให้แขนงเหล่านี้นะครับ เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขา อ่า ลำต้นที่เขาโตขนาดเท่ากับนิ้วก้อยหรือประมาณพอเหมาะ เราจึงจะเอา อ่า แขนงเหล่านี้เข้าไปเสริมใส่ตรงต้น นี่คือวิธีการแก้ไขในกรณีที่ต้นทุเรียนบ้านเขาโตไปกว่านะครับ เราก็แก้ไขแบบนี้ตัดออกเพื่อให้เขางอกใหม่แล้วเอาไปเสริม ส่วนต้นนี้นะครับ ก็ทุเรียนบ้านเหมือนกัน เราก็มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็เลยทำการตัดยอดตรงนี้ทดลองตัดตรงนี้ ปรากฏว่าพอเราตัดเสร็จเขาตัวนี้ก็ แตกขึ้นมาใหม่ แต่ก็โอกาสที่จะเอามาเสริมใส่กันนั้นก็ยากอีก อ่า ทีนี้โอกาสข้างหน้าต้นต้นนี้เราก็จะตัดตรงนี้ให้เหมือนกับต้นนี้เพื่อที่จะเอามาเสริมใส่กัน แต่ว่าเราทำการทดลองตัดต้นนี้ก่อนเพื่อเป็นกรณีศึกษา ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าพอเราตัดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขางอกใหม่แล้วเราเอาเข้ามาเสริมทีหลัง แต่ว่าจุดบกพร่องอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาตัดเสร็จนั้นเราควรจะเอา ปูนแดงมาทาแผลหรือเอาพลาสติกมาพันตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันแห้งลงลึกลงไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้นนี้เราจะทำการตัดภายหลัง เหตุที่เรากล้าตัดเพราะว่าสภาพรากยังดีอยู่ เมื่อเราตัดแล้วยังไงก็งอกใหม่ แต่ถ้าหากว่าตัดแล้วไม่งอกใหม่นั่นแสดงว่าสภาพรากไม่โอเค ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำแบบนี้ เขาจะงอกขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็จะดำเนินการทำเหมือนต้นนี้ต่อไปในอนาคตนั่นเอง หากว่า เข้าสู่ฤดูฝนเดือนพฤษภามิถุนาตัวนี้น่าจะโตพร้อมที่จะเอาทาบใส่ต้นได้ เมื่อเราทาบใส่เข้าเข้ากันไปแล้วเรียบร้อยก็จะทำให้ต้นนี้มีสามขานั่นเอง อ่าส่วนการเสริมขาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละเจ้าของสวนนะครับว่าชอบแบบเสริมขาหรือไม่เสริมขา แต่สำหรับเราแล้วทำเพื่อที่จะเป็นกรณีศึกษาเพื่อจะเป็นทางเลือกนั่นเอง ขณะนี้เราก็เริ่มที่จะได้คำตอบแล้ว ส่วนวิธีการเสริมขานะครับ ต้นเหล่านั้นเราทำการเสริมขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะทำการทดลองไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการเสริมขาอีกต้นที่อยู่ข้างหน้านั้นเสริมขาเสร็จแล้วเรียบร้อยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหกหกมาถึงวันนี้ครบหนึ่งปีโน่นเรียบ ต้นที่เราเสริมขาต้นนั้นที่เป็นตัวอย่างนั้นติดเรียบร้อยแล้ว พวกนี้ก็จะเดินตามในอนาคตต่อไปโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ